การนวดน้ำมันไม่ใช่แค่การทาน้ำมันแล้วลงมือนวด แต่มันคือศิลปะแห่งสัมผัสที่สื่อสารกับร่างกายอย่างลึกซึ้ง ทุกจังหวะที่ไหลลื่น บอกกล้ามเนื้อให้คลายตัว และปลดปล่อยความเกร็ง เมื่อย ตึง ที่สะสมไว้ ทุกแรงกดที่พอดีทำให้ร่างกายเปิดรับการฟื้นฟูจากภายใน และทุกจังหวะการเคลื่อนไหว คือสัญญาณที่ช่วยให้ระบบประสาทเชื่อใจ และเข้าสู่โหมดพักผ่อน นี่คือสิ่งที่ทำให้การนวดน้ำมันของ เจ เอ็ม ไม่ใช่เพียงเรื่องของกล้ามเนื้อ แต่คือประสบการณ์แห่งความผ่อนคลายที่ละเอียดอ่อน และมีความหมาย เพราะในทุกสัมผัสเราตั้งใจให้คุณไม่เพียงรู้สึกดีขึ้นทางกาย แต่ยังรู้สึกสงบ และเบาสบายจากภายใน เหมือนได้รีเซ็ตร่างกายและจิตใจให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง